ปาเจ ราจริยาโหนติ คุณุตตรานุสาสกา
ร้อยมาลัยไหว้กราบด้วยซาบซึ้ง ท่านคือหนึ่งเพชรงามเลอล้ำค่า อดีตสู่ปัจจุบันนั้นตรึงตรา ทุกเวลานาทีที่ท่านทำ ล้วนสรรสร้างความสุขให้ทุกสิ่ง เพื่อองค์กรเยี่ยมยิ่งทุกเช้าค่ำ ครั้นท่านลาเราทั้งหมดขอจดจำ ท่านคือผู้ชี้นำสู่การดี
ประวัติส่วนตัวนายสุรสิทธิ์บุญเลิศรัตนกุล เกิดเมื่อวันที่ 2 เดือนมีนาคม พุทธศักราช 2504 ประวัติการศึกษา เข้าศึกษาระดับชั้นประถมศึกษา โรงเรียนวัดบางทราย จังหวัดพิษณุโลก เข้าศึกษาระดับมัธยมศึกษา โรงเรียนพิษณุโลกพิทยาคม จังหวัดพิษณุโลก ระดับปริญญาตรี หลักสูตรการศึกษาบัณฑิต กศบ มสว บางแสน จังหวัดชลบุรี ระดับปริญญาโท หลักสูตรครุศาสตร์มหาบัณฑิต ราชภัฏบ้านสมเด็จเจ้าพระยา จังหวัดกรุงเทพมหานคร ประวัติการทำงาน บรรจุเข้ารับราชการครูเมื่อวันที่ 7 เดือนธันวาคม พุทธศักราช 2535 ตำแหน่งอาจารย์ 1 ระดับ 3 โรงเรียนวัดบางขุนเทียนนอก เขตจอมทอง กรุงเทพมหานคร พุทธศักราช 2546 ดำรงตำแหน่งผู้ช่วยอาจารย์ใหญ่ โรงเรียนวัดนินสุขาราม เขตบางบอน กรุงเทพมหานคร พุทธศักราช 2547 ดำรงตำแหน่งผู้ช่วยผู้อำนวยการ โรงเรียนวัดบางบอน เขตบางบอน กรุงเทพมหานคร พุทธศักราช 2557 ดำรงตำแหน่งผู้อำนวยการโรงเรียนวัดบางสแกนอก เขตธนบุรี กรุงเทพมหานคร พุทธศักราช 2559 ดำรงตำแหน่งผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านนายศรี เขตบางบอน กรุงเทพมหานคร
มือใครที่คอยปั้นดาวเติมแต่งให้ฟ้าแพรวพราวให้ดาวทุกดวงได้เปล่งประกาย เป็นดาวด้วยมือของใครคอยเป็นผู้สร้างผู้ให้โดย ไม่หวังสิ่งใด ตอบแทน เพียงดาวพบโคจรวิธี ได้เรียนรู้วิธีส่องแสงก็มีแรงให้ฝันปั้นดินก้อนใหม่ คือครูผู้คอยปั้นเราให้เป็นดาวดวงที่สุขใส ทุ่มเทกายและใจด้วยแรงแห่งรัก โลกจึงมีดาวนับล้านดวงแต่ละดวงได้แจ้งประจักษ์ ในความรักที่ครูเป็นผู้สร้างสรรค์ ร้อยใจ รวมความรักมากราบแทบเท้า ร้อยดาวเป็นมาลัยมาเคล้าใจครู สองมือครูที่ทำให้โลกน่าอยู่กลายเป็นสองมือน้อมก้มกราบครูผู้ให้ชีวิต คือครูผู้คอยปั้นเราให้เป็นดาวดวงที่สุขใส ทุ่มเทกายและใจด้วยแรงแห่งรัก โลกจึงมีดาวนับล้านดวง แต่ละดวงได้แจ้งประจักษ์ ในความรักที่ครูเป็นผู้สร้างสรรค์ ร้อยใจ รวมความรักมากราบแทบเท้า ร้อยดาวเป็นมาลัยมาคล้องใจครู สองมือครูที่ทำให้โลกน่าอยู่ กลายเป็นสองมือ
สวัสดีค่ะท่านผอ นะคะ หนูก็ขอแสดงความยินดีกับท่านผอสุรสิทธิ์ด้วยนะคะ ถึงเวลาเกษียณสำราญแล้ว หนูก็ขอให้ท่านผอมีความสุขนะคะ รักษาสุขภาพร่างกายให้แข็งแรง แล้วก็มีชีวิตชีวาที่สดใสนะคะ อยากจะบอกว่าสำหรับบ้านนายศรีนะคะ ก็เราก็จะเกษียณแค่การทำงานนะคะ ส่วนสายใยของเราไม่มีวันเกษียณนะคะ ท่านผอ ขอบคุณค่ะ
ขอให้ท่านผอ.มีความสุข สุขภาพแข็งแรง คิดหวังสิ่งใดสมปรารถนานะคะ สวัสดีค่ะ
กราบมุทิตาคารวะครับท่านผอ.เนื่องในโอกาสครบวาระเกษียณอายุราชการ ได้เวลาเรือจ้างวางพายแล้วนะ ส่งไม้มอบงานให้กับผู้บริหารท่านใหม่ ผมก็ขอกราบอวยพร ให้ท่านผอ. พบ กับความสุขในชีวิตหลังเกษียณ สุขกับตัวเอง สุขกับครอบครัว สุขกับงานที่ วางไว้ เพื่อที่จะทำยามหลังเกษียณ ยังไงก็ยังรักและเคารพท่านผอ.อยู่เสมอ อย่าลืมดูแลรักษาสุขภาพนะครับ สวัสดีครับ
แค่ขอ เป็นคนห่วงใย ได้รักไกลๆคิดถึง ไกลๆเท่านั้น ไม่
จะเก็บมันเอาไว้ในใจ เมื่อครั้งมีเธอและฉัน รู้สึก ครั้งนี้ ยังไง
สวัสดีค่ะท่านผอ
สวัสดีครับท่านผอ
ค่ะก่อนอื่นนะคะเราสองคนก็จะต้องกราบขอบพระคุณท่านผอนะคะที่ท่านผอมีเมตตากับพวกเราเสมอมานะคะส่วนในเรื่องหน้าที่การงานท่านก็ให้ความสำคัญแล้วก็มอบประสบการณ์ดีๆในการทำงานให้กับพวกเรานะคะในการที่เราจะก้าวเดินต่อไปข้างหน้าได้นะคะในวาระเกษียณอายุราชการของท่านผอในปีนี้ ก็ขอให้ท่านผอมีความสุขสุขภาพแข็งแรงนะคะ
ครับสำหรับผมนั้นก็ขอขอบพระคุณท่านผอนะครับที่ให้ความเมตตา นะครับกับ ตัวผมเองแล้วก็กับ ครูรัฐแล้วก็เพื่อนๆร่วมงานทุกคนเลยนะครับก็ ขอขอบพระคุณเป็นอย่างสูงนะครับเนื่องในโอกาสที่ท่านจะเกษียณอายุราชการนะครับก็ขอให้ท่านนั้นมีแต่ความสุขนะครับขอให้ พักผ่อนนะครับแล้วก็ดำเนินชีวิต นะครับให้มีความสุขสบายใจนะครับหลังจากที่ท่านนั้นก็เหนื่อยมานานแล้วนะครับก็ขอให้ท่านนั้นประสบแต่ความสุขความเจริญนะครับก็มีโอกาสก็แวะเวียนมาเยี่ยมเยือนนะครับโรงเรียนของเราด้วยนะครับบ้านนายศรียินดีต้อนรับเสมอนะครับขอขอบพระคุณเป็นอย่างสูงนะครับ ขอบคุณครับ
ขอบคุณค่ะ
สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสุนันทาเทียนสุขค่ะ วันนี้ก็จะ มาด้วยบทกลอนนะคะ เมื่อถึงวันเวลาฟ้าก็เปลี่ยน การเกษียณเวียนมาน่าใจหาย ต้องอำลาจากกันแสนอาลัย แต่สายใยความผูกพันยังมั่นคง ขออัญเชิญพระไตรรัตน์มาปกป้อง จงคุ้มครองให้มีสุขหาใครเหมือน เกียรติภูมิจะปรากฏเป็นหลักเรือง คอยย้ำเตือนตราตรึงตราบนิรันดร์ ขอให้ท่านผู้อำนวยการนะคะ มีสุขภาพร่างกายแข็งแรง มีความสุขมากๆนะคะ หลังเกษียณแล้วอย่าลืมมาเที่ยวบ้านในศรีบ้างนะคะ สวัสดีค่ะ
ขอให้ผอ.มีสุขภาพที่แข็งแรงและมีความสุขหลังเกษียณนะครับ
กราบสวัสดีค่ะท่านผอ ยินดีด้วยนะคะท่านผอได้เกษียณอายุราชการแล้วนะคะขอให้ท่านผอ ได้มีสุขภาพร่างกายที่สมบูรณ์แข็งแรงนะคะได้พักผ่อนอย่างเต็มที่นะคะขอคุณความดีของท่านผอที่ได้ทุ่มเทเพื่อวงการการศึกษาของกทมตลอดระยะเวลาที่ท่านผอบรรจุมานะคะขอให้บุญบารมีนั้นนะคะปกป้องคุ้มครองท่านผอและครอบครัวนะคะให้มีความสุขนะคะคิดการสิ่งใดก็ขอให้สมความปรารถนานะคะอย่าลืมนะคะท่านผอ คิดถึงบ้านในสีก็กลับมาเยี่ยมบ้านในสีได้ตลอดนะคะพี่ศินีรักและเคารพท่านผอค่ะแล้วก็กราบขอบพระคุณสำหรับทุกสิ่งทุกอย่างที่ท่านผอเมตตาให้กับพี่ศินีด้วยดีตลอดมาค่ะ สวัสดีค่ะขอบคุณค่ะ
สวัสดีครับท่านผอนะครับผมคุณครูจักรพงศ์นะครับก็เนื่องด้วยนะครับในโอกาสที่ท่านผอนะครับจะเกษียณอายุราชการนะครับผมก็ขออวยพรให้ท่านผอนะครับจากวันนี้และวันต่อๆไปนะครับขอให้ท่านผอมีความสุขนะครับทั้งกายและใจนะครับถึงเวลาที่ท่านผอจะใช้เวลาหลังเกษียณนะครับอย่างมีความสุขอยู่กับลูกกับหลานนะครับโชคดีครับขอบคุณครับ
สุขสันต์วันเกษียณเวียนมาบรรจบ ขอให้ท่านพานพบสิ่งดีๆ มีความสุขทุกๆคืนวันนะคะ ก็ขอแสดงความยินดีกับท่านผู้อำนวยการด้วยนะคะ ขอให้ท่านมีความสุขสุขภาพร่างกายแข็งแรงค่ะ
กราบสวัสดีท่านผอ.ค่ะ ในวาระที่ท่านผอ.เกษียณอายุ พีรการก็ขอแสดงความยินดีกับท่านผอ.ด้วยนะคะ ได้พักผ่อนอยู่กับครอบครัว แล้วก็ขอให้ท่านผอ.มีความสุขมากๆ ดูแลสุขภาพ ถ้ามีโอกาสแวะมาเที่ยวบ้านในศรีด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ
เนื่องในโอกาสเกษียณอายุราชการ หนูก็ขอให้ท่านผอ.ประสบแต่ความสุขสมปรารถนากับชีวิตในวัยหลังการเกษียณอายุนะคะ
สวัสดีค่ะ ท่านผอ หนูคุณครูยานทิชานะคะ หนูขอให้ผอเกษียณอย่างเกษมนะคะ หนูขออาราธนาคุณพระศรีรัตนตรัยและสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลาย จงปกปักรักษาท่านผอและครอบครัวให้มีแต่ความสุขความเจริญ อายุมั่นขวัญยืน สุขภาพร่างกายแข็งแรงตลอดไปค่ะ เฮงๆรวยๆค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย
สวัสดีค่ะ ครูสรัญญาโพธินินค่ะ ค่ะ ก็ขอแสดงความยินดีกับท่านผอ.สุรสิทธิ์นะคะ ก็ เนื่องจากว่าเป็นโอกาสเกษียณอายุ งานราชการของท่านผอ.นะคะ ขอให้ท่านมีอิสระนะคะ ทั้งกายและใจ แล้วก็ต่อจากนี้ไปก็ขอให้ท่านเนี่ยมีความสุขในชีวิตหลังการเกษียณนะคะ ขอบคุณนะคะสำหรับหน้าที่การงานที่ท่านเคยได้ให้ความรู้แล้วก็เคยมอบหมายงานไว้ให้นะคะ ก็ขอขอบคุณค่ะ
อธิษฐาน ให้กับวัน อันแสนสุข ขอให้พบ ความสุข ที่ตามหา สิ่งศักดิ์สิทธิ์ ช่วยคุ้มเกล้า ป้องกายา จงสุขใจ ทุกเวลาตลอดกาล
สวัสดีค่ะ ท่านผอ.สุรสิทธิ์ ขอแสดงความยินดีกับท่านผอ.ค่ะ ขอให้ท่านผอ.มีความสุขหลังเกษียณราชการนะคะ ขอให้มีกำลังกาย กำลังใจที่แข็งแรงค่ะ
ก็สวัสดีครับ กับผมนายราชันคตโนนะครับ เนื่องในโอกาสวันเกษียณอายุราชการนะครับ ของท่านผอ.นะครับ จากวันนี้และวันต่อๆไปนะครับ กับผมก็ขออวยพรให้ท่านนะครับ มีความสุข นะครับ มีความสุขกาย สุขใจร่างกาย มีร่างกายที่แข็งแรงนะครับ ด้วยความเคารพรักครับผม สวัสดีครับ
สวัสดีครับ ท่านผอ.สุรสิทธิ์บุญเลิศรัตนากูล เนื่องในวาระการเกษียณอายุราชการของท่านผอ.นะครับ ผมขออวยพรให้ท่านผอ.มีความสุข สุขภาพแข็งแรง ร่ำรวยร่ำรวยยิ่งขึ้นนะครับ และก็ขอขอบคุณ ที่ท่านผอ.ต้อนรับ ผมในตอนที่บรรจุเข้ามาในโรงเรียนบ้านนายศรีนะครับ ขอบคุณการอบรมสั่งสอน ทั้งในเรื่องที่ดีและเรื่องที่ไม่ดีนะครับ ให้ประพฤติตัวประพฤติดียิ่งขึ้นนะครับ ขอบคุณครับ
สวัสดีค่ะท่านผอ.หนูสมคิด เพาะสิริค่ะ เกษียณแล้วนะคะ ขอให้ผอ.มีแต่ความสุขความสุขค่ะ ขอให้ผอ.มีสุขภาพร่างกายที่แข็งแรงค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะท่านผอยินดีกับท่านผอด้วยนะคะที่จะเกษียณแล้วขอให้ท่านผอมีความสุขมากๆนะคะใช้ชีวิตหลังเกษียณอย่างมีความสุขนะคะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะท่านผอ ขอให้ท่านผอจงมีสุขภาพร่างกายแข็งแรง มีความสุขมากๆนะคะ สวัสดีค่ะ
กราบสวัสดีค่ะ ท่านผู้อำนวยการดิฉันเต็มฤดีไม้เกต ขอแสดงความยินดีในวันเกษียณ ของท่านผอนะคะ ขออนุญาต อวยพร ให้นับจากนี้ท่านผอมีสุขภาพที่แข็งแรง จิตใจแจ่มใสเบิกบานมีความสุขกายสบายใจยิ่งยิ่งขึ้นไปค่ะ ขอบคุณค่ะ
ค่ะ สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวนภาวรรณเกิดน้อย เนื่องด้วยวันเกษียณอายุราชการของท่านผอ.สุรสิทธิ์เวียนมาถึง หนูก็ขอขอบพระคุณในความเมตตาที่ท่านผอ.มอบให้ มาโดยตลอด สุดท้ายนี้ก็ขออวยพรให้ท่านมีความสุข สุขภาพร่างกายแข็งแรง ด้วยความรักและเคารพ ค่ะ
สวัสดีค่ะ วันนี้เรามีโชว์พิเศษจากนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ 5 นะคะ
ใครคือครู ครูคือใครในวันนี้
ใช่อยู่ที่ปริญญามหาศาล
ใช่อยู่ที่เรียกว่าครูอาจารย์
ใช่อยู่นานสอนนานในโรงเรียน
ครูคือผู้ชี้นำทางความคิด
ให้รู้ถูกรู้ผิดคิดอ่านเขียน
ให้รู้ทุกข์รู้ยากรู้พากเพียร
ให้รู้เปลี่ยนแปลงสู้รู้สร้างงาน
ครูคือผู้ยกระดับวิญญาณมนุษย์
ให้สูงสุดกว่าสัตว์เดรัจฉาน
ครูคือผู้ สั่งสมอุดมการณ์
มีดวงมารเพื่อมวลชน ใช่ตนเอง
ครูจึงเป็นนักสร้างผู้ยิ่งใหญ่ สร้างคนจริง สร้างคนกล้า สร้างคนเก่ง
สร้างคนให้เป็นตนของตัวเอง ขอมอบเพลงนี้มาบูชาครู
เนื่องในงานเกษียณอายุราชการ ปี 2564 พวกเรานักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ 5 โรงเรียนบ้านนายศรี
ขออาราธนาสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายในสากลโลก จงอำนวยอวยชัยให้ท่านผอ.สุรสิทธิ์ บุญเลิศรัตนกุล จงมีสุขภาพร่างกายแข็งแรง ไม่เจ็บไข้ได้ป่วย ขอให้ท่านมีความสุขกับชีวิตหลังเกษียณราชการครับ
จากวันวานที่พากเพียรสู่วันเกษียณที่ภาคภูมิค่ะท่านผอ.ขอให้ท่านผอ.มีความสุขและก็สุขภาพร่างกายแข็งแรงตลอดไปนะคะ สวัสดีค่ะ